อันนี้เป็นปัญหามากๆเลยนะครับสำหรับบ้านใครที่อยู่ติดกับถนนใหญ่ ติดกับถนนใหญ่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ส่วนมากเป็นบ้านปลูกเอง บ้านสั่งสร้าง หรือไม่ก็เป็นพวกตึกที่อาคารพาณิชย์นะครับที่อยู่ติดถนนใหญ่นะสิ่งที่ผมพบเจอแล้วก็ได้ไปพูดคุยกับเจ้าของบ้านนะเนื่องจากว่าบางทีเนี่ยอยู่มานานแล้วก็ไม่อยากไปซื้อใหม่ก็อยู่ตรงเนี้ยทำเป็นทำเลที่ทำมาหากินแล้วปรากฏโอ้โหอยู่แล้วรวย ขายอะไรก็ขายได้ทำอะไรก็ดีไปหมด ไม่อยากย้าย ทีนี้เมื่อคุณภาพชีวิตดีขึ้นรายได้ดีขึ้น เราก็ต้องมาอัปเกรดตัวที่อยู่อาศัยจริงไหมครับ ปัญหาก็คือว่าเสียงครับฝุ่นครับมลพิษต่างๆเนี่ยมันเข้ามาง่าย แน่นอนว่าในปัจจุบันหรือในสมัยนี้เป็นความโชคดีนะครับที่มีคนคิดเทคโนโลยีนวัตกรรมไม่ว่าจะเป็นฟอกอากาศ เดี๋ยวนี้มีระบบ ERV ซึ่งเป็นระบบที่ ฟอกอากาศจากความสกปรกมลพิษฝุ่นเฟินเนี่ยพอให้มันใส่เข้ามาในบ้านเราเนี่ยสะอาดเลยนะอันที่สองมีการอะไรครับ เรื่องเสียงมีฟิล์มกันเสียงครับ ฟิล์มกระจกเสียงมันจะเข้ามาจากทางผนังเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับผมคุยกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องเสียงเขาอธิบายว่าผนังนะครับแล้วก็มีช่องหน้าต่างเนี่ยแค่เปลี่ยนฟิล์มเนี่ย ความดังของเสียงนะหายไปนะความป้องกันของเสียงเนี่ยเพิ่มขึ้น 30% เขาวัดด้วยค่าเดซิเบลเลยเห็นไหมเรื่องฝุ่นเรื่องเสียงเสร็จปุ๊บเรียบร้อยทำไมรู้ไหมครับ อาจจะต้องมีเรื่องฝุ่นครับเพราะว่าอะไรครับฝุ่นเนี่ยตะกี้เราทรีตอากาศแล้วใช่ไหมแต่อย่าลืมว่าเวลาที่เราอยู่ข้างนอกเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่ามันมีตัวช่วยนะฮะคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันอาจจะต้องจ่ายแพงมากกว่าปกติที่ไม่ได้เห็นเป็นความสวยงามนะแต่มันเป็นระบบทรีตอากาศที่ลมความเป็นอยู่ที่มันดีขึ้นและนี่แหละครับผมถึงบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเอาพวกนี้มาทำเป็นบ้าน wellness home นะก็ต้องยอมแลกสักนิดนึงครับแล้วคุณภาพคุณจะดีขึ้นแน่นอนครับ